สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ เรามีนัดกันว่าจะ live stream ประมาณ1 ทุ่มใช่ไหม ว่าจะไลฟ์เกม Company Heroes หรือไม่ก็ Rome นะครับ แต่ตอนเนี้ย ผมยังกลับไม่ถึงบ้านเลยเนี่ย อีกตั้งนานเลยจะถึงเนี่ย โอ้โห ปั่นจักรยานไม่ทันจริงๆฮะตอนนี้เวลาประมาณ2 ทุ่มกว่าๆแล้ว โอ้โห อุตส่าห์มีนัดกันไว้แต่ก็ไม่ทันจริงๆนะฮะนี่ผมยังปั่นจักรยานอยู่ตรงทางด่วนอยู่เลยเนี่ย <laughs> ถนนใหญ่ด้วยโอ้โห อีกตั้งไกลกว่าจะถึงบ้าน ต้องขออภัยจริงๆนะที่วันนี้ผมไม่ได้ไลฟ์ด้วย <laughs> อดพูดคุยกับคุณผู้ชมเลย โอ้ยังแย่เลยนะฮะอุตส่าห์ตั้งใจไว้ว่าจะไลฟ์จะกลับไปถึงบ้านให้ทันนะฮะแต่ตอนนี้ไม่ทันแล้ว โอ้ต้องขออภัยจริง นี่ผมพยายามปั่นให้เร็วที่สุดแล้วเนี่ยแต่ ไม่ทันผมก็เลยต้องอัดคลิปมาบอกคุณผู้ชมนะฮะเผื่อคุณผู้ชมสงสัยว่าเฮ้ยมึงหายไปไหนวะเนี่ย <laughs> ปั่นจักรยานอยู่นะฮะยังไม่ถึงบ้านเลยโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมนะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมนะถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ